สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาอัปเดตสถานะของแตงกวา ที่ลงถ้วยปลูกไปเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็เจริญเติบโตงอกงามนะครับกำลังสมบูรณ์เต็มที่ ก็พามาชมมาอัปเดตสถานะนะครับ แต่ละใบแต่ละยอดก็กำลังสมบูรณ์นะครับ แต่อุณหภูมิตอนนี้ร้อนมากนะครับ ตื่นเช้ามาก็เริ่มร้อนเลยนะครับ พอช่วงเที่ยงเที่ยงก็จะมีอาการเหี่ยวเฉาบ้างนิดนึงนะครับ แต่พอช่วงเย็นๆมาก็จะฟื้นคืนชีพ ก็สดชื่นขึ้นมาอีก ตอนเย็นๆผมก็จะใช้สายยางนะครับ ฉีดน้ำบางๆ เพื่อให้ความชุ่มชื่นกับใบนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิสูงมากช่วง สองสาม วันมานี้นะครับ สูงถึง สี่สิบห้า องศาทำให้ต้นไม้บางต้นนะครับ หลายๆต้นเลยล่ะครับ ที่อยู่ในสวนเนี่ย ถึงกับเอาชีวิตไม่รอดนะครับ นี่ขนาดเราใช้สแลนกรองแสงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วย ก็ยังมีอาการนะครับ มีอาการเหี่ยวเฉา บางทีช่วงที่เหี่ยวเฉาช่วงเที่ยงนะครับ ประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่ เดินออกมาเจอก็ใช้สายยางนะครับ ฉีดพรมน้ำบางๆช่วยเพื่อลดอุณหภูมิ อุณหภูมิภายนอกไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่ากับอุณหภูมิภายในกล่องนะครับ ถ้าน้ำมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น ก็จะทำให้เกิดอาการรากเน่า ตรงนี้น่าเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ก็สมบูรณ์สวยงามนะครับ ใบสมบูรณ์เต็มที่ อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ ก็จะเริ่มให้ดอก อ่า มีดอกออกผลนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวต่อเนื่องได้ถึง สามสิบ วันนะครับ ฉะนั้นในการ เพาะปลูกในปริมาณที่ เยอะนะครับ เพื่อที่จะให้ มีผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง เราก็จะ ทำการเพาะเมล็ด เพาะต้นกล้าเตรียมรอไว้นะครับ เมื่อต้นเก่าหมดอายุ ในการให้ผลผลิตเราก็จะ ล้างกล่องแล้วก็ลงต้นกล้าใหม่ เพื่อที่จะให้มี ผลผลิตออกสู่ท้องตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอพามาเยี่ยมชมอัปเดตสถานะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ